สวัสดีครับผม A Black Magic Thailand อันนี้
នេះទឹក
อันนี้ชื่ออาจารย์อะไรนะฮะช่วยช่วยแปลหน่อย
លោកតាអីសីសំចៃសក់ក្រអូប
ชื่ออาจารย์อะไรนะ
អីសីសំចៃសក់ក្រអូបសក់ក្រអូប
ดีซี
Easy
ไอซีไอซีเสจัง ผมหอม
อ๋อครับผม อาจารย์จะเก่งเรื่องทำเสน่ห์นะฮะใช่ไหมใช่ไหมอาจารย์เก่งเรื่องอะไรบ้างอะ
เก่งเรื่องขายของ
เรื่องขายของใช่ไหมฮะโอ้คนมาทำเยอะเลยคนเขมรแต่ทุกวันพระก็คนจะเยอะเลยนะครับ ใช่ไหมแล้วแล้ววันนี้คุณมาทำอะไรมั่งอะ น้องมาทำอะไรมั่งเนียงเนียงโทรมาทันเหรอ
มาทำเรื่องขายของนี่แหละ
อ๋อมาทำขายของอ๋อออกมาทำเรื่องขายของ
บารมีเทวาเทสาដីបារមីគុណអស់ជីគុណចៅស្វាយជាកសក់លោកកណាបចំខាកំមកតាទៅគុណអង្គទៅសម្រាប់ចាំមកអនាគតសម្អរតនិមន្ត
คนมาเยอะเลย
មកទៅសម្រាប់ថ្វាយជាគុណអាមលោកស្វាយឆាជីតាជើង
ខ្ញុំក៏តឡប់ដែរ
អាសាចូលទៅចាក់ឡាលចូលផលទៅឆាត់មកតាមនេះវិស័យជាថាប្រថាវចនាអ្នកអ្នកបេតាកណាជាអ្នកស្រីមកស្រីមកអស់លោកចូលតាមមានប្រាក់
อ๋อส่วนมากอาจารย์จะทำเรื่องค้าขายเรื่องอะไรนะฮะคนมาเต็มเลยนะครับครับผมครับผม แล้วอาจารย์ทำเรื่องเสน่ห์หรือเปล่าครับ ฮะน้องครับทำทำทำเรื่องเสน่ห์ด้วยป่ะ
ไม่รู้ค่ะ
อ๋อไม่รู้
มาไหม
อ๋อ
អត់ទេលោកតាគាត់មកខ្លួនគាត់ គាត់ទៅលោកតាធ្វើស្នេហ៍អត់ គាត់ទូថាលោកតាធ្វើស្នេហ៍
អត់ចេះទេស្តែទេចេះតែចេះតែអត់ឲ្យគេអាណិតបាទអញ្ចឹង
ทำเสน่ห์ไม่เป็นค่ะ
อ๋อจะทำเรื่องค้าขาย
ทำให้เขาสงสารได้
อ๋อเขาสงสารให้เมตตาอ๋อ เรียก อาจารย์ก็จะทำ เดี๋ยวขอถ่ายนะ
ได้ นี่
ก็อะไรเนี่ย มาคุยหน่อยนะ
បាទទៅបាទគាត់ណាទឹកដាក់ទៅមកដូចគេមិញអត់មើលគេ
អូមានម៉ែផ្តិលមានផ្តិលតែ តែអត់សិនតែកន្លះដប
អំហូ
คนก็มากันเยอะแยะนะฮะของอาสมของอาจารย์ที่เรามามีชื่อเสียงมากนะฮะอาจารย์จะเก่งเรื่องการค้าขายเรื่องอะไรใครค้าขายไม่ดี อาจารย์ก็จะช่วยใช่ไหมฮะเนาะ
เอาបងស្រោចស្រោចទឹកហ្នឹង
យកយកកណាត់យកឲ្យមករុំរុំជើងព្រួលបើវាវាវា
ពីមក
ទីមកហើយ
ម៉ែទី
មួយ
អត់ហើយ
ដាក់លុបមកដាក់
อาจารย์นี่ก็มีชื่อเสียงที่ประเทศกัมพูชานะครับ วันนี้ A Black Magic Thailand ก็ยินดีมากเลยที่ได้เห็นอาจารย์
โอ้ขายตึกมันจะเลยตู้
เอาใจเธอไว้
เปิดมา ยกยอดกระนับมา
ไม่กระดาษกระดาษ
ដាក់មិញកណាហើយមិញ
ក្រៅទៅហើយ
กระดาษซอง
เอ้ยអត់ទេកណាត់ឯរុំមិញណាជូតទឹកជូតអីមិញណា
กระดาษ
កណាត់អមនៅក្រៅនោះចា
ក្រៅមកទៀតមកតតមក
មានណាទៅយកទៅដល់យកដែរ
យករុំក្នុងយើង
ចាកណាត់ណាម៉ែកណាត់នេះម៉ែ
ហ្នឹងហើយ
សាមសាមហ្នឹង
ចា
រុំរុំចាំទៅឃើញគេមិញគេធ្វើមិញហ្នឹងឃើញរុំមកទឹកបហោទឹកបហោចូល
ที่เราถ่ายแบบ real time นะฮะเห็นชีวิตจริง ๆ ของชาวเขมรที่ยังมีความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์นะฮะ
ក្រៅអត់ក្រអើក្រៅទៅមកសើម
ទូទៅមកដងណាមួយទីដល់ណាមួយមកទេហូរខាងនេះ
កណាត់មួយទៀត
យកមកជួយផល
អូនយកកណាត់មួយមក
លើនៅក្រៅ
แล้วคนก็จะมาว่าอันนี้อาสมของอาจารย์นะครับ
សើមរហូតដល់
ท่านมาจากไหนครับ
มาจากมา